กลัวจนตัวสั่น กลัวจนหัวหมุน กลัวจนตัวยืด กลัวจนต้องเต้น แต่สิ่งนี้ทุกคนไม่ต้องกลัว เพราะนี่คือเสื้อ I'm Noob เวอร์ชันฮาโลวีน ใส่เองกลัวเองนักเลงพอ จำหน่ายเฉพาะช่วงฮาโลวีนภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ปกติลดทันที 5%ที่ Shopee ที่ร้าน Vibe On ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ What's up guys เอาละครับวันนี้เราอยู่กันใน Hunty Zombie นะครับ เหมือนจะมีอาวุธใหม่เข้ามา และแน่นอนอาวุธใหม่นั้น อยู่ในระดับ Divine อาวุธระดับ Divine ชื่อว่า Spinal Blade Ghost มี รองเท้ามี แต่ช่องเต็มนะครับ อาวุธรองลงมาคือระดับ Mythic มีกรรไกรกับมีสมอเรือนะฮะ ช่องมันไม่พอครับผมทำยังไงดี Mythic ก็ไม่อยากลบนะ แต่ก็ถ้าเกิดไม่ลบมันก็ไม่มีที่เก็บ ลบสมอเรือดีไหม ชอบกรรไกรอ่ะกรรไกรดูสวยดี ลบทิ้งไปสมอเรือ เพื่อมาเปิด Spinal Blade นะฮะ อาวุธใหม่วันนี้ สุ่มไปเลย ใช่ครับ ลบไปเลยครับอันนี้ ขอบคุณครับ Skip Skip Pure Hand อันนี้ก็อันใหม่ เหมือนจะเป็นอัปเดตก่อนหน้า แต่เราข้ามไป ขวาน เจอบ่อยมากเลยขวาน Pure Hand อีกแล้ว ระดับ Epic กีตาร์ Dual Gun Spinal Blade ยังไม่มา Dual Gun ไม่ออกเลยนะครับ Mythic Divine นะครับมาที่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าที่ร้านค้านั้นมีแพ็ค Spinal Blade นะครับ ซึ่งเป็น bundle ให้เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆนะครับ ของ Spinal Blade ต้องให้ได้อันนี้ก่อน จะเป็นเอฟเฟกต์ Spinal Blade แต่ว่าที่ต้องซื้ออันนี้เพราะว่าในแพ็คนี้มี Lucky Spin อยู่ 20 อันนะฮะ ในราคา 399 ให้เงิน 200,000 ด้วย ซื้ออีกได้ไหม อยากซื้ออีกอ่ะ ขอซื้ออีกได้ไหมอ่ะมาซูมอีกรอบ Spinal Blade Divine 1% 20 spin มา กีตาร์ยังไม่ออก Mythic เลยนะฮะ Mythic Divine โอ้กรรไกร กรรไกรคือระดับ Mythic นะฮะ ข้ามไป Zombie Crawl Pure Hand Pure Hand Great Sword Mythic เหมือนกันฮะ Great Sword โอ้ เสียดายมาก จะหมดแล้วครับพี่ อีก 5 spin ครับ โอ้เนี่ย ได้ทุกอย่างเลยนะ แต่ไม่มีที่เก็บ เสียดายมาก Divine Divine Please Divine โอ้ และนี่คือของจริงแล้วครับ นี่คือของจริง 20 spin ในราคา 1,600 Robux ถ้วน มา โอ้ Pure Hand Zombie Crawl Zombie Crawl Dual Gun ครับผม ครับผม Spinal Blade อยู่ในระดับ Divine ซึ่ง Divine เรายังไม่เห็นสักอย่างเลย 1% 1% 1% โอ้โห ละลายไป โอ้ กีตาร์สุดท้าย โอ้ ละลายครับ 1,600 Robux ละลายไป รอบที่ 2 ก็ 3,200ไม่ต้องเติมนะฮะ เกม Roblox เปิดปกติเลยนะครับ normal spin เนี่ย มีโอกาสออกเหมือนกัน โอ้โห มาบ่อยมากเลยอะ สมอเนี่ยมาบ่อยมาก แล้ว Divine ล่ะ อ๋อ กรรไกร Divine Divine อ๋อ มันมีการันตีอยู่ แต่ว่า 150 เลยนะ 150 ถึงจะการันตี mythic นะฮะ ไม่ได้การันตี Divine Divine ขึ้นอยู่กับดวง โอ้ย อีก 4 spin คาตานะ มาครบทุกอย่าง มาเถอะ <sighs> เอาล่ะ <laughs> สองรอบก่อนหน้านี้คือเปิดง่ายมาก เปิดไม่กี่แพ็คก็ออก อ๋อ Ghost โอ้ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรอ่ะ โอ้ย ระดับ Divine ซึ่งเป็น Divine ที่เป็น Divine ของ Divine ที่เรามีอยู่แล้วนะฮะ ทำไมไม่ออก Spinal Blade ข้างล่างเนี่ย ลบไป ครับ อ๋อ มันขึ้นมาก่อน แล้วก็มาหมุนอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เห็นเป็น Ghost ตอนแรก แล้วผมไปกด เราเห็นเลยว่าเป็นอะไร Pure Hand กีตาร์ ว่าแล้ว เนี่ยเราเห็นก่อนเลยอะ Pure Hand ดูไม่ทัน X จริงด้วยเราเห็นก่อนเลยครับ พอเรากดปุ๊บ เนี่ย Zombie Claw ใช่ โอ้โห โอ้ <laughs> มาเถอะ มาเถอะนะ ดูกัน ดูกัน กีตาร์ Pure Hand ดูกัน ดูกัน กีตาร์ Pure Hand Zombie Crawl ดูกัน พักดื่มน้ำสักครู่หนึ่งนะครับ เปิดไปประมาณ 4 แพ็คใช่ไหม ได้ Divine มา 1 อัน ซ้ำกับของเดิมอีก normal ดูหน่อย normal มันก็จะไปถึงนู่นเลยนะฮะ ไปถึง rare เลย common rare อะไรอย่างงี้ เบสบอล ครับ Great Sword โอ้ โอ้ โอ้หน้าเริ่มชา <laughs> อย่าต้องให้ถึงหมื่นเลยพี่ นะพี่นะ โอ้ยกีตาร์ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ เกรซซอนอีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้ why Spinal Blade อะ Spinal Blade ทุกคนครับหมดแน่ๆ Robux วันนี้โอ้โห ทำไมไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมทำอะไรผิดไป เมื่อก่อนมันไม่เปิดยากขนาดนี้นะ พอของมันเยอะขึ้นไง อัตราการสุ่มมันก็กระจายกันไป กระจายกันไปหลายอัน แบ่งหมวดหมู่ได้ไหมอะอันไหนมีแล้วก็แบบไม่ต้องออกแล้ว โอ้โห Spinal Blade เรียบร้อย เป็นโครงกระดูกฮะที่เป็นแขน ใช่โตเกียวไหมเนี่ย ไม่แน่ใจมาจากเรื่องอะไรตอนนี้หลายเรื่องมากรองเท้ารู้แล้วเรื่องคนเก็บขยะนั่นแหละดูถึงแล้ว <laughs> Spinal Blade ไม่รู้จักอันไหนแต่ว่าเท่มากดูสวยมากอันนี้ ล็อกไว้เลยครับผม เรียกว่า Divine ตอนนี้เรามีครบทุกอันนะฮะตั้งแต่รองเท้าไปจนถึง Spinal Blade อ๋ออย่างสวยอย่างเท่ ไปดูในโรงเรียนหน่อยไปอู้นี่โอ้มันเท่มากเปลี่ยนแขนเป็นกระดูกเลยอะ ดูฮะ เป็นกระดูกสันหลังเลยครับ Spinal Blade นะฮะกระดูกสันหลังแบบสองข้าง เปลี่ยนแขนเป็นแบบนี้ เราใช้คู่กับ Ghost โอเค มา มี3 skill เหมือนกัน โจมตีปกติก่อนอู้ กว้างอยู่ knockback เหมือนกัน โอ้ใช้ได้อันนี้ damage ไม่แรง โจมตีหลายครั้งแต่ว่าเป็นวงกว้าง สามารถหลบได้หลบได้ โอ้โหอ๋อต้องอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำไมไม่โดนอ่ะต้องหันไปด้านนี้เหรอเอานึกว่าเป็นวง ไม่ใช่ หันด้านไหนโดนด้านนั้น โอเค ต้องหันไปด้านที่เราโจมตีครับ ถ้าหันด้านหลังงี้ ไม่โดนไม่โดนต้องด้านหน้าอ๋อโดนถ้าโดนใกล้ๆใช่ไหม หรือว่ามันได้ครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมมั้ง โอเค โอ้โอ้โอ้ไปด้านนู้นก่อน หันมาด้านนี้ damage น้อย damage น้อยโจมตีเร็วเป็นวงกว้าง damage รวมกันใช่ไหมคือบวกตัวเลขไป เนี่ย6 9 12 18อ๋อบวกตัวเลขบวกตัวเลข ตัวเลขน่าจะรวมกัน แต่มันก็โอเคนะมัน ทำให้เราแบบมีระยะในการโจมตีที่กว้างขึ้น โอเคครับ มี skill ในการ กลายร่างใช่ไหมกด G รอให้เกียร์เต็มก่อน เดี๋ยวกลายร่างดูก่อน เต็มหรือยังเต็มหรือยังเต็มหรือยัง เรียบร้อยครับผมโอ้โหโดนบังครับ <laughs> จะบังทำไมเนี่ย นี่โอ้โหเป็นแส้เลยครับฟาด โอเค ตัวระเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยว อุ้ยตัวที่เขาปาไกลๆ ก็ยังได้เปรียบอยู่ โอ้ยโดนครับโดน เหมือนบางจังหวะ Ghost จะดีกว่านะ ตอนนี้ใช้ Ghost คือแบบแทบไม่โดน damage จากพวกนี้เลย อันนี้เขาวิ่งไปไกล skill 1 skill Z ง้างแล้วก็ตีฮะ skill ที่2 skill X หมุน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  spinning ฮะ skill ที่3 skill C รัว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  มาสิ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 กด G อีกรอบหนึ่งมา นี่ โอ้โหนี่ครับทั้งห้องฮะ ใครอยู่ในห้องนี้ไม่มีรอดโดนเต็มๆเอฟเฟกต์ อันนี้ครับ อ๋อ Ghost ก็คือถ้าเปลี่ยนก็คืออันนี้2อัน โอ้ครั้งที่แล้วไม่ได้ใส่ ครั้งที่แล้วไม่ได้ใส่แต่ว่าดาบโดนปิดไปเลยอะ ดาบสวยนะอันนี้ โอเคครับแล้วก็ Spinal Blade นี่โอ้โหเป็นชุดเลยอะ เป็นชุดมีเอฟเฟกต์สีเขียว มา พอมีเอฟเฟกต์แล้วมันดูรกมากเลยอันนี้ ดูหนักๆด้วย โจมตีหนักขึ้นไหม เอฟเฟกต์เป็นสีเขียวอยู่แล้วโอ้โหแหลกเลย <laughs> สีเข้มขึ้น ชัดเจนขึ้น skill C มา นี่รัวๆแล้วกระโดดตีอีกทีหนึ่ง โอเคฮะนี่คือ Spinal Blade นะครับอาวุธใหม่ระดับ Divine นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ